ครับผมหนองปลาไหล ชาแนล ครับผม เอ่อ มาวัดม่วงครับมาชมวัดม่วงอ่างทองครับผม ก็ต่อจากวัด เอ่อวัดหลวงปู่ทวดครับอยู่มหาราช ใกล้ๆกันครับ เอ่อเลยมาอ่างทองก็จะเป็นวัดม่วงครับผม ครับ แวะมาทำธุระภาคกลางครับผม เบิ่งโคกหนองนาอยู่ภาคกลางครับก็เลยแวะ ชมวัดม่วงครับวัดขึ้นชื่อของจังหวัดอ่างทองครับผม สวยครับบรรยากาศสวยดีมากเลย ครับ ครับวัดม่วงครับ เดี๋ยว เบิ่งบรรยากาศภายนอกครับผมเดี๋ยวพาพี่พาน้องเขาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในครับ ว่าเป็นยังไง แวะชมวัดอยู่ภาคกลางครับผมก่อนกลับ โคกหนองนาครับผม มาทำธุระ อยู่ภาคกลางครับมาเบิ่งโคกหนองนา ของไทยพี่ไทยน้องครับอยู่ภาคกลางก็เลยถือโอกาสแวะ มาเที่ยวชมวัดม่วงครับ วัดขึ้นชื่อของจังหวัดอ่างทองครับผมเพราะว่าเป็นวัดที่สวยอีกวัดหนึ่งครับ นี่ก็ให้เบิ่งบรรยากาศ ภายนอกครับผม คนก็สิมาสักการะหลายครับ ก็เห็นแต่ใน เฟซบุ๊ก ใน YouTube แหละครับวัดม่วง เพิ่งมาเห็นของจริงก็มื้อนี้แหละครับ อืม อากาศร่มรื่นนะครับร่มรื่นสวยดี วัดขึ้นชื่อของจังหวัดอ่างทองเลยครับ สวยครับ เดี๋ยวสิพาชม บรรยากาศ รอบๆ จักหน่อยครับ สวย อีกแบบหนึ่ง ครับผมก็สิ ป้องกันจักหน่อยนะครับผม ในวัดในว่า เพื่อความปลอดภัยครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปชม บรรยากาศภายในครับผม ว่าสวยงามปานใด ในอุโบสถนะครับผมครับขอบคุณครับ นี่ครับ เป็นอุโบสถครับผม งามครับสวย งด เขาเยี่ยมชมครับ เป็น รอบๆวัดครับผม ปกติวันธรรมดาวัน เสาร์อาทิตย์น่าจะมีแผงขาย กันหลายอยู่ครับ มื้อนี้วันธรรมดาคนน่าสิ บ่ค่อยมีปานใดแผงขายก็เลยบ่บ่ขาย ครับพาเดินบรรยากาศรอบๆครับ วัดม่วง วัดขึ้น ชื่อดังของจังหวัดอ่างทองครับ พุทธรูปองค์โตครับผม สวยมากครับสวยวิจิตรมาก วันที่เสียงก็สินี่จักหน่อยนะครับเพราะว่าใส่แมสครับผม ใส่แมสครับหลวงพ่อเพิ่นเอ่อพระ เพิ่นให้ป้องกันใส่แมสครับผม เสียงก็สิบ่ค่อยชัดปานใดครับเพราะว่าต้องใส่แมสตลอดครับ วัดม่วงครับวัดขึ้นชื่อของจังหวัดอ่างทอง นี่ก็เป็นสวนครับผม ครับเป็นสวน ครับเปรตวัดม่วงครับผม ครับเปรตวัดม่วงครับ อืม มาเจอของจริงครับเห็นแต่ใน YouTube ครับผม เห็นแต่เพื่อนๆลงใน YouTube มาเจอของจริงแล้วฮะเป็นบุญตาแล้ววัดม่วง ภาพก็สิเลี้ยวจักหน่อยเลยครับก็ทำเวลาจักหน่อยครับผม ขอโทษขออภัยหลายนะครับกันภาพบ่นิ่งปานใด นี่ครับ เป็น เครื่องสอนใจครับผม บ่ให้ทำบาปทำกรรมครับ นรกสวรรค์มีจริงครับผม พระพุทธเจ้าเพิ่นได้บอกไว้ พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็ได้บอกไว้กันครับ ให้ทำด้วยความดี ทำชั่วก็เป็นโลกนรกแล้วครับผม ชดใช้กรรมที่เจ้าของได้สร้างไว้ นี่ครับ วัดม่วง บรรยากาศ ครับนี่ก็ทางไป พระพุทธรูปองค์โตครับผม ทางเดินไป สักการะพระพุทธรูปองค์โตครับ ลมเลื่อนดีครับผม เป็นแต่ใน YouTube เพื่อนๆล่มมากครับเจอของจริงกะมือนี้แหละครับผม สวยงามมากครับ พระพุทธรูปองค์โตวัดม่วงครับ ได้มาสักการะมาชมเป็นบุญตาแล้ว ครับ สวยงามมากครับ ครับ พระพุทธรูปองค์โตครับผม อ่าเป็นบุญตาแล้วครับ ได้มาสักการะพระพุทธรูปองค์โตที่วัดม่วง ครับอยากมาโดนแล้วครับไม่มีโอกาสได้มาสักที ค่ายาก ครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาสักการะแล้ว ลองเดินขึ้นไปเบิ้งครับผม บ่ ตัดต่อหลายนะครับขึ้นไป บรรยากาศแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ สร้างได้วิจิตรงดงามมากครับ องค์โตองค์ใหญ่มากครับ เป็นบรรยากาศ โดยรอบครับผม หลวงพ่อเกษมครับ วัดม่วง เป็น หลวงพ่อเกษมนี่ก็เป็น พระ เป็นพระที่ มีพุทธคมเข้มขลังอีกรูปหนึ่งครับผมของของ จังหวัดอ่างทองครับผม เคยอ่านในประวัติท่านอยู่เป็น พระเถราจารย์ที่ พุทธ พุทธคุณ เข้มขลังมากครับ ครับ อากาศโดยรอบครับ ได้มาครับผม เป็นบรรยากาศโดยรอบวัดม่วงครับผมก็จะมีแต่ ทุ่งไร่ทุ่งนา ครับ ได้มาชมเป็นบุญตาแหละครับ อ่า เห็นแล้วเป็นว่าใหญ่คักใหญ่เนี่ยพระพุทธรูป วัดม่วงอ่างทอง ก็ได้มาชมเป็นบุญตาแล้วครับ อืมในร่องช่องเจ้าของแล้ว อ่า ท่านนี้ก็เป็นโคกหนองนาครับผม ก็ว่าแวะเบิ่งงานอยู่โคกหนองนาอยู่อ่างทองนะครับผมก็เลยได้แวะมา เอ่อ สักการะ วัดม่วงพระพุทธรูปที่วัดม่วงครับ หลวงพ่อเกษม ครับ ใหญ่มากครับ เดินโดยรอบ เพราะว่าคันเดินบ่รอบเอ่อ พระพุทธรูปเนี่ยถือว่ามาบ่ถึงวัดม่วงครับต้องเดินรอบสักหน่อย ครับผม ครับ โอ้สร้างได้วิจิตรมากครับผม น่าจะใช้เวลาได้หลายเดือนหลายเดือนนะครับก็จะสร้าง เสร็จแล้ว ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบวัดม่วงครับ อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับผม เป็น หมู่บ้านของนักรบ แก่งกาของกรุงศรีอยุธยาครับผม เป็นวัดที่สร้างสมัย กรุงศรีอยุธยาแหละครับ วัดม่วง เพราะว่าในประวัติเนี่ย รู้สึกว่าที่สร้าง ช่วงกรุงศรีอยุธยาแหละครับช่วงปลายๆกรุงศรีอยุธยา แต่ว่าก็ถูกทิ้งร้างช่วงเสียกรุง แล้วก็มา ถูกบูรณะใหม่ ช่วงหลังแล้วครับผม เลยมากลายเป็นวัดม่วงจนถึงปัจจุบันครับ ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบครับผม โดยรอบพระพุทธรูป อืมมาว่าเสียเที่ยวครับมาว่าเสียเที่ยว สวยงามมากครับ มาว่าเสียเที่ยว อ่า เดี๋ยวไปคุยบ้านไหนทางบ้านฟังหรอครับว่ามาวัดม่วงแล้ว อ่าครับ บรรยากาศโดยรอบครับ เงียบนะคนน่าสิเงียบ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดคนน่าสิเงียบครับ นี่ครับจุด สวยงามของวัดม่วงครับ จุดแลนด์มาร์คของวัดม่วง ต้องมาอธิษฐานตรงนี้ครับ ตรงมือของพระพุทธเจ้านี่ครับ จุดแลนด์มาร์คครับผม มาอธิษฐานขอพรตรงนี้ครับ
ถ่ายแต่ละท่าเลยเนาะ
อืม
ไปดูไปดูที่เขาทำแบบกินให้กัน แล้วยังอยู่ให้ดับ
ประวัติ วัดม่วงครับผมวัดม่วงครับ แขวงเมืองวิเศษชัยชาญครับผม ความเป็นมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วครับผมวัดนี้ ถูกชิงร่าง ไปหลายช่วงครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้ก็เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆที่ติดตามช่องหนองปลาไหล ชาแนล คนหลุนไม้หัวใจลูกทุ่งครับผมมาธุระภาคกลางครับถือโอกาสแวะมาไหว้พระ วัดม่วงอยู่อ่างทองครับผมก็ถือว่า เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งครับ ครับผมขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับผม ก็ได้ประโยชน์หลายครับมาศึกษางานดูงานโคกหนองนาอยู่ที่ภาคกลางครับผม เพื่อไว้ปรับปรุงปรับใส่ในในโคกหนองนา ที่บ้านของเราของครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมขอบคุณหลายๆครับ พอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผมครับโคกหนองนาครับผมขอบคุณครับ